ติดฟิล์มกระจกที่คิดว่าผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะทำได้ค่ะ
ปัจจุบันอดีตเคยเปิดคาแคร์ครับผมแต่ เศรษฐกิจไม่ดีได้ปิดตัวไปแล้วครับ ในความรู้สึก แรกแรกเริ่มรู้สึกดีจากการที่ดูใน Facebook เลยครับเพราะว่าทาง โรงเรียนให้ให้ความรู้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ มาเจอ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่มาฝึกด้วยกันก็เป็นมิตรเป็นกันเองดีครับผมน่ารักทุกคน
อยากรู้เรื่องการติดฟิล์มเพราะเกี่ยวข้องกับในอาชีพผม แต่ว่า ไม่ได้คิดมาก่อนนะครับว่าจะมีโอกาสเป็นจะเป็นช่างในอนาคตได้นะครับแต่วันนี้ก็คงได้ความรู้ไปจาก ที่มาเล่าเรียนนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ที่ดีและก็น่าจะมีความสมบูรณ์แบบในอาชีพที่จะทำเดินหน้าต่อไปครับอยากบอก น้องๆนะครับว่าอย่างผมนี่อายุมากแล้วที่จริงก็คงจะ ไม่น่าเข้าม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 าทำตรงนี้ได้นะครับแต่เราต้องมีความรู้เพื่อไป บอกน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เขายัง ยังไม่ได้เข้ามานะครับเพราะเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยวันหนึ่งเขาคงเห็นว่าวันนั้นคือเราสำเร็จเขาอาจจะ มองว่าเอออายุป่านนี้แล้วยังยังต้องประกอบอาชีพด้านตรงนี้อยู่นะครับเพื่อความสำเร็จของเราในอนาคตก็ต้องบอกน้องๆหรือเพื่อนๆที่ในวงการ ที่ทำงานด้วยกันนะครับ
โอ้ได้ความรู้เยอะเลยครับทั้งด้าน การตลาดการขาย หลักสูตร เกี่ยวกับด้านธุรกิจหลายๆด้านนะครับแล้วก็ที่แน่นอนก็คือ เรื่องด้านการติดฟิล์มซึ่งต้องเป็นอาชีพใหม่ที่ผมต้องเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งแน่นอนครับ ลองดูครับถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้จริงๆแล้วทำได้ครับทำได้ทุกคนครับ
ทั้งทั้งเพื่อนๆหรือทีมช่างที่มาดูแลเรานะครับ อย่างเช่นน้องแม็กเนี่ยนะครับ คือดีมากๆครับรู้สึกอบอุ่นครับอยู่แล้ว คือประทับใจครับ ก็อยากอยู่ต่อครับ แต่อยู่ไม่ได้จริงๆครับ
<laughs> รอบหน้าก็มาได้นะครับผม
ครับ
อ่าโอเคครับปัจจุบันก็เป็นทำลูกชิ้นนะครับอ่าอะไรครับหมูปิ้งนะครับก็ได้มาเรียน
ครับผมขายหมูปิ้งครับทำหลายอย่างครับ
ครับผมทำหลายอย่างก็ได้มาเรียนติดฟิล์มเพิ่มนะครับเพื่อไปต่อยอดอนาคตต่อไปนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
Leaving you, and now I know you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I.